นั่นเองครับ สำหรับเลขมงคลของอาจารย์นะครับ ขอให้ลูกศิษย์และก็ญาติธรรมทุกท่านดูเอานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ นะครับ วันนี้นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เราจะมามูนะครับผม เราจะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดภูกุ้มข้าวนะครับผม วัดภูกุ้มข้าว อยู่ที่บ้านภูเขาทองนะครับ หมู่ 5 นะครับผม หมู่ 5 ตำบลคำพอง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับผม ทางเข้านะครับผม เป็นบรรยากาศแบบ ได้บรรยากาศท่งๆ ได้บรรยากาศแบบอายกลิ่นทุ่งนานะครับผม แต่เข้าไปด้วยแรงศรัทธานะครับผม เข้าไปมีแต่พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ซึ่งอยู่ข้างในเพิ่นจะสร้างนะครับผม กำลังสร้างนะครับ ท้าววิรุณปักโขนาคราชนะครับ เจ้าแห่งพญานาคนะครับผม เจ้าแห่งโชคลาภนะครับผม อยู่นี่นะครับผม แล้วก็กำลังสร้างพระประธานใหญ่นะครับผม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอันหลายแนวนะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งไปชมนะพี่น้องเนาะ แต่สวยงามครับผม สวยงาม บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม ขอเชิญญาติธรรมทุกๆท่านนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหานะครับผม เชิญเข้ามาเที่ยว มาสักการะ มาทำบุญขอพรกันได้นะครับผม ถึงสถานที่แห่งนี้นะครับผม จากที่สัมผัสนะครับผม จากที่สัมผัสได้นะครับผม เป็นพลังงานที่ดีมากนะครับผม เทพเทวดาลงมาอวยพรอวยชัยหลายครับผม ไผบ่ทันมาก็ลองมาเบิ่งเด้อ ภูกุ้มข้าวนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะบอกพิกัดอีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่พระธาตุนะครับผม อันนี้จะเป็นพระธาตุภูกุ้มข้าวนะครับ พระธาตุภูกุ้มข้าว นี่ครับเป็นของแท้ของตั้งแต่เก่านะครับผม ของแท้ของตั้งแต่เก่า พระพุทธรูปองค์นี้ก็เป็นองค์ตั้งแต่กกแต่เค้านะครับผม ที่ใช้มือปั้นโดยเฉพาะนะครับผม มากราบขอพรนะครับผม ครับผมมาในอีกจุดหนึ่งนะครับผมเราจะมาพามาไหว้นะครับผม ปู่นาคราชนะครับผม ท้าววิรุณปักนาคราชนะครับผม ซึ่ง บันดาลโชคลาภนะครับเชื่อว่าบันดาลโชคลาภมาขอโชคขอลาภขอพรนะครับผมพี่น้อง ซึ่งจุดแรกนะครับผมเราก็มา ทำบุญนะครับผม ทำบุญถวายเครื่อง
สามคนเลย
นะครับ แต่ละ ผ้าแต่ละชิ้นนะครับ จะมีรหัสแต่ละคนนะครับผมอาจจะเป็นรหัส อาจจะ ได้โชคนะครับผมทุกคนได้โชคไปหลายคนอยู่เด้นะครับผม
เอาผ้าหมดจ้า อะไรก็ได้เหรอค่ะ อะไรก็ได้กันร้อยเอาหนึ่งจ้ะ เอาหมดทุกคนเลยจ้ะ
พอไหมผมจะอ่าน ผมเราก็มาบูชานะครับผมมาทำบุญบูชาพาน สักการะบูชานะครับผมของท่านพ่อเป็นรุ่นปักนะครับพอเรานะครับผมมาถึงจุดไหว้ ขอพรเจ้าปู่แล้วนะครับ ก็จะมีแอ่งแห่งโชคลาภนะครับผมที่ให้ เสี่ยงดวงนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าจะมีเลขตัวไหนบ้าง
อันนี้หลักร้อย
อันนี้หลัก
หลักร้อย
นะครับผม อันนี้หลักร้อยนะครับผม
หลักสิบ
อันนี้หลักสิบครับผม
หน่วย
538นะครับผม
<laughs> เลขประจำตัวพี่
538นะครับผม538เดี๋ยวอาจารย์จะลองเสี่ยงดูนะครับผม
อืม
อาจารย์จะลองเสี่ยงดูนะครับ
ตัวสถิตินะครับ เอาบ่
0
แม่น
นะครับ นั่นเองครับสำหรับ เลขมงคลของอาจารย์นะครับ ขอให้ลูกศิษย์และก็ญาติธรรมทุกท่านดูเอานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ
อืมตาพ่อกัน ขออนุญาตมาคำบ่ พ่อครับ
นี่นะครับ องค์ปู่นะครับท้าววิรุณปักนาคราชนะครับ ซึ่งเป็น มหานาคนะครับผมเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่นะครับกว่าเรานาคทั้งหลายนะครับ กำลังสร้างนะครับผม สร้างยังไม่เสร็จนะครับท้าววิรุณปักโขนาคราชนะครับผม เราจะพาเดินชมนะขอทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ ขอพรขอโชคขอลาภเอานะครับ สวยงามมากนะครับผม ขอพรนะครับท่านพ่อวิรุณปักโขนาคราชนะครับ เป็นเจ้าแห่งนาคราชทั้งปวงนะครับผม สวยงามมากนะครับ ขนลุกเลยนะครับ พออาจารย์เห็น นะครับ พออาจารย์เห็นองค์ท่านนะครับ ขนลุกเลยนะครับผม ศักดิ์สิทธิ์มากครับ มีพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม งามครับงามงาม งามหลายหลายพี่น้อง ร่างต่างมาได้ครับเด้อ วัดภูกุ้มข้าวนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่วัดภูกุ้มข้าวนะครับ ก็จะมีจุดขอพร ขอโชคขอลาภนะครับ จากแม่ตะเคียน100 ปีนะครับผม นะครับ ใครเห็นตัวไหนนะครับผม
อยากผมว่าเรื่องใหญ่ อยู่
ดูเอานะครับใครมีโชคมีลาภนะครับ ดูเอานะ ดูนะครับสำหรับทีมงานเรานะครับ นี่สายมูนะครับผม ดูเอานะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครเห็นตัวไหนเลขอะไรบอกอาจารย์ด้วยเด้อ ท่านให้โชคแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เราไปดูทางนู้นนะครับ ขออนุญาตพักครับ นะครับ ใครเห็นเลขตัวไหนบ้างนะครับผม นะครับ จะมีแม่สร้อยมาลีนะครับผม นะ แม่สร้อยมาลีนะครับ แม่สร้อยมาลานะครับผม แม่สร้อยศรีสุดานะครับผมทางนู้นนะครับผม แม่สร้อยศรีสุดาแล้วก็ นี่ครับเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูนะครับท่านมีสี่พี่น้องนะครับผม สี่พี่น้องนะครับ สี่พี่น้องแล้วก็ แม่สร้อยศรีจันทานะครับผมแม่สร้อยศรีจันทานะ สี่พี่น้องครับ เป็นมาที่ให้โชคให้ลาภมาสร้างบุญบารมี นะครับ